ครับวันนี้ก็ ไม่ได้ขายชวนชมนะครับไม่ได้ขายก็มาตอนเช้าก็เลย มาตรวจสอบดูนะครับไอ้ต้นไหนนะครับ ต้นไหนที่แบบว่ามันมีกิ่งตอนะครับกิ่งตอแบบนี้นะครับที่โผล่ขึ้นมานะครับ เราก็จับมานั่งแฟนซีเลยนะครับนะ ก็ได้ทำการนั่งแฟนซีไปหลายต้นเหมือนกันนะครับนี่ก็แฟนซีนะครับ บางครั้งก็มี5สี2สีบ้างนะครับ นะ ก็อย่างนั้นนะครับถ้ามันมีกิ่งตอที่โผล่ขึ้นมานะครับแบบนี้นะครับอย่าตัดทิ้งนะครับก็จับสีอื่นไปนั่งนะครับท่านก็ได้แฟนซีแล้วนะครับนะฮะ เสียดายนะครับดีกว่าจะตัดทิ้งนะครับเสียดาย เพราะว่าที่มันโผล่ขึ้นมานะครับกิ่งตอที่มันโผล่ขึ้นมาเนี่ยมันจะสมบูรณ์นะครับก็ถือว่าพืชอ่ะได้เลี้ยงไอ้กิ่งเนี้ยสมบูรณ์แล้วมันถึงโผล่ขึ้นมานะครับนะโอเคนะครับ ก็อยากจะบอกว่านะครับไอ้พัสดุนะครับที่ส่งไปเมื่อ อันนี้ก็คือแจ้งข่าวด้วยนะครับ พัสดุที่ส่งไปเมื่อวันที่2วันที่2ก็คือเมื่อวานนะครับนะ คราวนี้ ท่านจะได้รับวันที่4นะครับที่4หรือไม่ก็วันที่5นะครับที่4หรือไม่ก็วันที่5นะครับเพราะว่า ทางบริษัทนะครับ DHL นะครับเพิ่งแจ้งผมมานะครับนะพอผมส่งพัสดุไปแล้วเขาเพิ่งแจ้งมา ถ้าผมรู้นะครับถ้าผมรู้ล่วงหน้านะครับผมจะไม่ส่งเลยนะครับผมจะรอส่งวันพรุ่งนี้นะครับผมนะฮะเพื่อต้นไม้จะได้ไม่ค้างนะครับอันนี้เขาพอผมส่งพัสดุไปแล้วเขาเพิ่งแจ้งมาว่า เขาหยุดได้ทำการหยุดนะครับ หยุดวันที่3นะครับหยุดวันนี้นะครับ หยุดวันนี้ นะครับหยุดวันนี้แล้วก็ จะทำการส่งพัสดุในวันที่4นะครับแล้วก็วันที่5นะครับผมก็ต้องกราบขออภัยเป็นอย่างสูงนะครับเพราะว่า ถ้าเขาแจ้งผมล่วงหน้ามาผมก็จะไม่ส่งนะครับวันนี้นะครับผมจะส่งพรุ่งนี้นะครับเพื่อที่ต้นไม้จะได้ไม่เสียหายนะครับอันนี้ก็ลองดูนะครับ3 วันก็ไม่น่าจะเสียหายนะครับก็ลองดูนะครับแต่ถ้าใบร่วงนั้นก็เป็นเรื่องปกตินะครับ ยังไงถ้ามันใบร่วงก็ดีแล้วนะครับเพราะว่าต้นไม้มันจะได้ผลัดใบนะครับ ผลัดใบแล้วก็ จะได้แตกใบใหม่ออกมาพอแตกใบใหม่ออกมาก็จะได้แตกดอกนะครับ เหมือนของผมที่เคยบอกไปนะครับว่า พอมันทิ้งใบนะครับทิ้งใบแล้วก็ผมเด็ดทิ้งเลยนะครับพอมันมี1ไร2เชื้อรานะครับใบเหลืองใบร่วงใบเน่านะครับเด็ดทิ้งให้หมดครับดอก ก็เด็ดทิ้งให้หมดครับไม่ปล่อยไว้นะครับเพื่อที่เขาแตกใบใหม่มานะครับ จะได้สมบูรณ์นะครับ อันนี้คาร์เนชั่นทรงสูงนะครับ ก็ทำไว้นานแล้วนะครับเนี่ยตอนนี้นะครับ แล้วก็ ไม่ได้ขายนะครับวันนี้เพราะว่ากลัวมันจะติดนะครับ พรุ่งนี้อีกวัน ถ้าส่งวันพรุ่งนี้นะครับเดี๋ยวก็ไปติดวันศุกร์อีกนะครับวันศุกร์เดี๋ยววัน ส่งวันศุกร์นะครับวันเสาร์ถ้าเกิดว่านำส่งไม่ได้เดี๋ยวก็ติดวันอาทิตย์อีกนะครับ ไม่เอาดีกว่านะครับก็ให้ดูวันนี้ก็มาเยี่ยมชมต้นไม้แล้วก็ มาบอกกล่าวกันด้วยนะครับเนี่ยดอกสวยๆก็เหลืออยู่เยอะนะครับแบบนี้นะครับ มันก็เพิ่งบานด้วยนะครับ แบบนี้นะครับ ก็เพิ่งบานด้วยนะครับ ก็ถือโอกาสมาบอกกันนะครับนะฮะตอนนี้แดงของผมก็โอ้โหแดง เต็มต้นเลยนะครับเนี่ย <laughs> นะครับ นี่นะครับ ก็วันเสาร์อาทิตย์นะครับถึงจะ มีต้นไม้มารีวิวอีกนะครับ อันนี้หัสดี มีคนจองแล้วนะครับหัสดี นะครับอันนี้ก็เรืองแสงเทียนนะครับ อันนี้ก็หางประกัด นี่ตัวเก่านะครับหางประกัดตัวเก่านะครับ ดอกก็จะ ไม่เบ่งนะครับก็จะมีแบบ อ่อนๆหน่อยนะครับเนี่ยสวยนะครับ อันนี้กินนารีนะครับ อันนี้ก็เหลืองตัวนี้นะครับ เนี่ยเหลืองตัวนี้นะครับ เห็นไหมครับสวยนะครับ นี่กินนารีนะครับเอ๊ะวันนั้นใครทักมาไม่รู้นะครับ บอกว่าขอแบ่งกินนารีหน่อยอันนี้ก็หลายวันแล้วนะครับ อันนี้ก็ แดงชัยไลแดงชัยไลเนี่ยก็พอดีมีคนถามมาเยอะเหมือนกันนะครับแต่ก็เดี๋ยวรอมันสมบูรณ์ก่อนนะครับผมตกแต่งอยู่นะครับ นะ รอสมบูรณ์ก่อนนะครับ ส่วนตัวนี้ก็ดอกเก่านะครับ อันนี้คือดอกรุ่นเก่านะครับเนี่ยรุ่นเก่าก็สวยอยู่นะครับก็มีอยู่แค่นี้นะครับอาจจะเป็นคลิปสั้นๆนะครับผม มาทักทายกันนิดๆหน่อยๆนะครับแล้วก็มาบอกกล่าวกันด้วยนะครับนะ ไอ้ต้นนี้นะครับ เขาชื่อว่าต้นอะไรนะ สมัยก่อนเนี่ยผมเคย เอามาทำต้นทรงเตี้ยทำอยู่นะครับต้นนี้ นะฮะสมัยก่อนเนี่ยเคยเอามาขายนะครับไอ้ทรงเตี้ยนะครับ ดอกพอดอกมันดกนะครับเวลามันออกมาแล้วคอมันสั้นแล้วก็ มันจะสวยนะครับแดงสลับขาวเนี่ยมันชื่ออะไรนะ ผมก็จำไม่ได้แล้วนะครับเนี่ยสวยมากนะครับ ผมชอบว่ามันสวยครับคือแบบอะไรอะหนึ่งดอกใหญ่ สองคอสั้นแล้วไม่ตกนะครับเนี่ยอย่างน้อยก็ประมาณนี้นะครับ สวยอยู่นะครับมองระยะไกลนะครับแต่เป็นทรงสูงนะครับต้นนี้เป็นทรงสูง เป็นสูงก็สง่าไปอีกแบบหนึ่งนะครับผมนะ เหมือนนางแบบนะครับสูงสูง ไปสง่าอยู่ข้างบนโอเคนะครับจากช่อง Bakh Thong channel ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับผมก็ถือว่าเป็นคลิปมาทักทายกันนะครับชวนชมจะมีรีวิวอีกก็วันเสาร์วันอาทิตย์นะครับผมขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ